ยายจะพาก่อน จะบวชแตงไทย สู่กินเมืองพามันก่อนมันเถียบ่ อู้ น่าอร่อยจ้ะล่ะเนาะ น่าอร่อยน่าอร่อยนี่เดียว ขวดในออกกันเด้อนี่เด้อในเอาบ่ได้ ในเอาบ่ได้เด้อพี่น้อง น่าหวานอยู่จ้ะล่ะ หวานมาหวานแฟนตาลหวานเองล่ะเนาะ <laughs> แฟนตาลหวานเองล่ะ บวชแตงไทย เอาในมันออกดีๆก่อน อ่าขวดออกเรียบร้อย เป็นตะหวานอยู่ดอกมันเทียอยู่ แตงไทยแนวมุนจ้ะนี่ มันเป็นลูกยาวแนวยาว มีหลายพัน บางพันกับยาวบางพันกับ บ่ยาว อันนี้เขา แตงหัวเสียบ่ แตงไทยหัวเสียพันมัน เอาออกอีกก่อน โอ้เป็นตาแสบใช่ว่าหอมห่วยห่วย แตงหอมดีดี เอาออก ในเราบ่ได้ เอาไปพันไว้ ตากแดดไว้จะไปปลูกก็ได้เด้นี่ ปีนี้ยายไปปลูกจักหลุมเลย ปีกายมาปลูกอยู่เด้ ปีนี้บ่ปลูกจักหลุมเลย ไว้นี่ก่อนนี่ในมันไว้ ใส่ฝานใส่นี่ ปาเป็นชิ้นเป็นชิ้น เออ ปาเป็นชิ้นไม่ต้องให้ชิ้นใหญ่ ต้องทำชิ้นใหญ่ เปียกใส่นี่ไว้ นี่บวชบ่ยากเลยบวชแตงไทย เออเป็นตะหวานดีเนาะหอมห่วยห่วย เอออันนี้เน่าจ้ะนี่ ตัวนี้มันเน่า เน่าก็บ่เอา บวชทั้งสองหน่วยนี่ล่ะ ที่สิพ่ออยู่หรอว่ากะทิ เอานี่ทิ้งก่อน มันเน่า มันเน่ามันเน่า แตงไทยกินเที่ยงตัวกินเขาแล้วกินหวานจ้ะ ปาดลงไป อู้เป็นตะหวานตัวละเนาะ เป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ยายชิมมึงก่อนมันหวานบ่ อืม หวานอยู่ หวานอยู่พี่น้องเอ้ย บวชสองหน่วยเลย หน่วยบ่ใหญ่หรอกแทงหน่วยน้อยๆ กืนแตงหัวเสีย หน่วยนี่สิเทียก็หน่วยเบิ่งหัน เบิ่งหันบ่เทียปานใด แต่ว่าก็กินได้อยู่ นี่มันเป็นดันเลยว่าเอา มันเป็นดัน อืมหอมห่วยห่วยดีดี หน่วยนี้สิเทียก็หน่วยเบิ่งหันอยู่ หน่วยสิแล้วบ่ปานใดดอก อืม หน่วยนี้เทียดี อืมเป็นดันอีกแล้ว อืม ปาดหางนี่เอา ค่อยปาดได้ อ๋อ ปลูกไปไข่ข้างจานช่างมันไม่เอาไปหั่น นี่คือน้ำกะทิสิพ่อบ่เนาะวันนี้เนาะแตงหลายกว่าซะละวัน พ่อก็ไปซื้อมาใส่ใหม่ กินเบิ่งก่อน เรียบร้อย แค่นี้ เช็ดมือก่อน ขาเช็ดมือก่อน แล้วจะใส่น้ำตาลเด้อนี่เด้อ ใส่น้ำตาลปี๊บก่อน มันเป็นไง นี่ กะทิเทใส่หม้อไว้เรียบร้อย เดี๋ยวใส่น้ำตาลลง เอาน้ำตาลลงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วบ่ได้ใส่เกลือจักหน่อย เดี๋ยวค่อยใส่ เอาน้ำตาลปี๊บเด้อนี่ ตาลปี๊บมันสิหวานหอม น้ำตาลหมู่นี่ มันคือน้ำตาลทรายเด้ นั่นสิ คนให้มันแตกก่อน อืม คนแตกดีๆก่อน ขอเกลือสักหน่อยก่อนเด้อ ขอเกลือสักนิดก่อน ขอเกลือใส่ก่อน ให้มันกลมกล่อมตัว มันกลมกล่อมใส่เกลือสักนิด น้ำตาลปี๊บ มันจะละลาย แตกใส่กัน คนใส่กันให้ดีๆ อู้ยเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง คนให้มันแตกก่อน มันในไว้จะไปปลูก ไปตากแดดปลูกได้เลย คนให้มันแตก ยายขอชิมกันเด้อ มันหวานบ่ ก่อนตำทรายลงจากหน่อยก่อน น้ำตาลทรายสักนิดก่อน ตำทรายก็มี ช้อนน้ำตาลด้วยกัน พอแล้ว คนกัน อืม หวานอยู่มากเลย นี่ก็ถ้วยน้ำตาลไม่ได้ถ้วยอีหยังดอกถ้วยน้ำตาล อู้ที่บักพร้าวมันกระเด้งขึ้น เดี๋ยวยายจะชิมให้ดูเด้อบัดนี้เด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ กินบวชแตงน้ำกันเด้อนี่เด้อ เอฟซีเอ้ย ขอน้ำใส่ก่อนน้ำหวาน นี่คนไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้นี่ถ้วยน้ำตาล อืม